ในโอกาสนี้ถือเป็นการล่ำลาลานจามจุรีอย่างเป็นทางการ เมื่อโรงเรียนต้องเดินไปข้างหน้า และเราต้องการหาสถานที่เพื่อ support การจัดการเรียนการสอน และการทำกิจกรรมของนักเรียน ลานจามจุรีจึงเป็นสถานที่ถูกเลือก เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมสร้างโอกาสใหม่ๆ ลานจามจุรีไม่ได้หายไปไหน แต่ยังคงอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป
ในการออกแบบอังเดรยิมเนเซียมก็คือเราก็เริ่มจากการวางผัง master plan แล้วก็มาดูให้โซนนิ่งต่างๆเนี่ยมัน work โรงเรียนมีพื้นที่เยอะแต่ว่ามันมีพื้นที่ในร่มมันมีน้อย นักเรียนเวลาฝนตกเนี่ยก็จะมีปัญหาบราเดอร์ก็อยากจะเสริมตรงนี้ขึ้นมานะครับให้นักเรียนนะมีพื้นที่ที่เขาจะทำกิจกรรมได้ตลอดเวลา
เราเองเราก็พยายามดีไซน์ในส่วนของโครงสร้างอะตัวความกว้างของ span ความสูงของตัวอาคารที่ตอบโจทย์กับเรื่องของการเล่นทั้งกีฬาแล้วก็การแสดงคอนเสิร์ตหรือแม้กระทั่งหอประชุม
อันนี้มันไม่ใช่เป็นสนามกีฬาอย่างเดียว มันเป็นเหมือน multi-purpose ที่เราจะต้องพยายามให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้อาคารเรียนนี้
เป็นอาคารที่มีมีหลาย ๆ ฟังก์ชัน ใช้ประชุมก็ได้เล่นกีฬาก็ได้ แต่สำคัญคือเราเน้นให้นักเรียนนะใช้ประโยชน์ให้เต็มที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดก็เลยเกิดเป็นคอนเซปต์ของตัวโรงยิมขึ้นมา
อ่าเดี๋ยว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 จะส่งรถเดี๋ยวจะส่งเรือใหญ่มาช่วยนะ อันนี้คือบริเวณประตูสอง อ่ะตอนนี้คือน้ำบางส่วนก็จะเข้ามาในโรงเรียนเต็มจำนวน นี่คือตึกแอมบรอซิโอ อ่านักบุญหลุยส์ นะครับ
ส่วนเรื่องป้องกันน้ำท่วมเนี่ยเนื่องจากว่าอาคารหลังนี้ถูกสร้างท่ามกลางวิกฤตเราเองเราก็เลยมีการก่อสร้างยกกำแพงกันดินให้สูงขึ้นเพื่อให้รองรับว่าถ้ากรณีน้ำท่วมในโรงเรียนบริเวณทั้งหมดเนี่ยตึกหลังนี้แต่ยังเป็นตึกที่ยังไม่มีน้ำท่วม
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ โดยโรงเรียน montfort วิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่
ข้อกำหนดของอาคารหลังนี้ถูกดีไซน์เพื่อป้องกันในโขดแผ่นดินไหวไม่เกินเจ็ดริกเตอร์ ก็เราดีไซน์เพื่อป้องกันแผ่นดินไหวอยู่แล้ว
อย่างคนอย่างผมนะครับ ก็เป็นแนวแบบชอบ coding มีห้องไหนที่แบบเหมาะสำหรับผมใน montfort ใหญ่ไหมครับ
แล้วน้องปันปันแบบเคยเล่น วี อาร์ ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยใส่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแว่น วี อาร์ แป๊บนึงนะ เห็นอะไรไหม
ไม่เห็นเลย
montfort นี่ปัจจุบันนี้ก็เทคโนโลยีการศึกษาเรื่องต่างๆมันเปลี่ยนไปรูปแบบอาคารเราก็ออกแบบให้ดูเป็น modern ให้ทันสมัยดีไซน์ให้เป็นกลางๆมันก็จะ last long มีพวกงานกราฟิกที่เป็นสีสันที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาขึ้นไปในโรงยิมก็จะเห็นมีพวกกราฟิกมีงานต่างๆนะครับแล้วก็ป้ายทางขึ้นข้างหน้าเนี่ยครับก็จะมีรูปของท่านอังเดรนั่นก็ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีแล้วก็งานศิลปะ อาคารหลังนี้ก็อยากจะให้นักเรียนชอบแล้วก็มาใช้นะครับมันก็เป็นศูนย์กลางใหม่ของโรงเรียนนะครับให้มันสอดคล้องกับตัวที่ master plan วางไป เวลาขึ้นไปนี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่นักเรียนแล้วก็ศิษย์เก่าเนี่ยจะภาคภูมิใจกับตัวตัวอาคารโรงเรียน montfort